ก็สวัสดีครับ วันนี้ Civic อี จี อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง ELD นะครับ หรือ Electrical Load เอ่อ Detector นะครับ ก็คือตัวตรวจจับการทำงานไฟฟ้านะครับ หรือว่าโหลดทางไฟฟ้าของรถยนต์นะครับ ก็จริงๆก็เคยจะทำคลิปไปแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนั้นนะผมยังอยู่ในช่วงทดลองนะครับ ก็คือลองรื้อแล้วก็ลองเอามาใส่ดูนะครับ ว่าจะมีผลยังไงนะครับ แล้วก็โหทำหลายขั้นตอนมากรื้อกล่องเอ่อกล่องฟิวส์นอกเละไปเลยนะครับ ก็เลยไม่ทำลงดีกว่า กลัวเดี๋ยวเพื่อนๆเอาไปทำตามแล้วจะงง แล้วก็เอ่อกลัวจะไม่ได้ผลลัพธ์ออกมาดีเท่าที่ควรนะครับเอ่อแต่ว่าตอนนี้ผมก็ได้ทดลองไปแล้ว เอ่อก็เดี๋ยวจะมาบอกเพื่อนๆนะครับว่าผมวางตัว electrical load นะครับ วางไว้ตรงไหนนะครับ หรือ ELD นะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าเครื่อง ดี สิบเจ็ด นะครับ ถ้าเกิดเรา wiring นะครับ แล้วเราไม่มีตัวเนี้ยโค้ดมันจะฟ้องขึ้นกล่องนะครับ แล้วก็ถามว่ามีผลอะไรกับการขับขี่เอ่อการขับขี่ไหมก็ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่นะครับ แต่จะมีผลในเรื่องของการใช้ไฟนะครับ อย่างเช่นเราเปิดพัดลมเบอร์แรงหรือหรือเรามีเอ่อการใช้ไฟฟ้าในรถยนต์เยอะนะครับ มันก็จะไม่ชดเชยรอบให้แค่นั้นนะครับ แต่ถามว่าเอ่อถ้ามีมันก็ดีนะครับ เพราะว่าเวลาเอ่อมีการใช้ไฟเยอะนะครับ มันจะเอ่อเร่งเครื่องนะครับ มันจะเร่งรอบอัตโนมัตินะครับ อ่าแต่โดยปกติแล้วเนี่ยคือถ้าเกิดมีการใช้ไฟเยอะอยู่แล้วเนี่ยตัวไดชาร์จเนี่ยมันจะทำการชาร์จของมันอยู่แล้วนะครับ ไม่ไม่เกี่ยวอะไรกับตัวนี้ คือตัวนี้มันจะมีหน้าที่แค่เหมือนประมาณว่าบอกกล่องว่า ตอนนี้ให้เพิ่มรอบหน่อย เพราะว่าตัวไดชาร์จเนี่ยทำงานหนักกว่าปกตินะ อะไรประมาณนี้ครับทำให้รอบเนี่ยมัน smooth นะครับ ก็อย่างแรกนะครับ เราก็วันนี้ผมก็จะมาบอกเลยนะครับ อย่างแรกเราก็ต้องมาถอดตัวกล่องฟิวส์ก่อนนะครับ เพราะว่าผมเอาตัว Electronic Load เนี่ยไว้ในกล่องฟิวส์นะครับ เอ่อกล่องฟิวส์เดิมของ Civic อี จี นะครับ มัน เอ่อถ้าเป็นตัวหัวฉีดหรือเป็นตัวนอกนะครับ หรือว่าเป็นตัวของ อี เค เนี่ย มันจะมีตัว ELD มาให้อยู่แล้วนะครับ แต่มันจะเป็นคนละตัวกันนะครับ กับตัวของเอ่อเครื่อง ดี สิบเจ็ด นะครับ เพราะว่ายุคหลังๆเนี่ยตัว ELD เนี่ยมันจะใช้ร่วมกันหลายรุ่นนะครับ แต่ว่าตัวของ อี จี เนี่ยตัวเก่าเนี่ยมันจะเป็นตัวแบบเก่าเลยนะครับ ตัวใหญ่ เอ่อผมไม่แน่ใจว่าเอามาใช้ร่วมกันกับตัวกล่อง ดี สิบเจ็ด ได้หรือเปล่านะครับเอ่ออันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับ เพราะว่าตอนนั้นผมเคยจะซื้อแล้วครับ แล้วเอ่อตอนนั้นราคาสูงมากนะครับ คือกล่องที่มีตัว ELD เนี่ย พันห้าร้อย นะครับ <laughs> ในในสมัยก่อนนะครับ สมัยต้องต้องต้องบอกว่าสมัยนั้นน่าจะสักประมาณ เจ็ด ปีที่แล้วนะครับ ก็ก็เลยไม่ได้ซื้อนะครับ แล้วพอดีผมไปเอ่อไปเดินเซียงกงนะครับ แล้วก็เจอตัวที่เขาขายพอดีนะครับ ก็คือตัว ELD ของ ดี สิบเจ็ด นะครับ ซื้อมาตัว สามร้อย นะครับ ตอนนั้น <laughs> ถูกมากนะครับ สามร้อย แล้วก็แถมตัวปลั๊กมาให้ด้วยนะครับ ก็เลยซื้อมาเลยนะครับ ก็เลยทำการเอามาแปลงเอากับกล่อง อี จี เรานะครับเอ่อเพื่อนๆเผื่อใครอยากจะเอาไปทำตามก็ได้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะบอกวิธีให้นะครับ อ่าโอเคครับ ก็อย่างแรกนะครับ จริงๆควรจะถอดเอ่อตัวขั้วแบตออกนะครับ เพราะว่าเราทำงานเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวมันจะลัดวงจรได้นะครับ ก็ต้องถอดขั้วแบตก่อนนะครับ ก็การถอดของกล่องฟิวส์นะครับ มันจะมีปลั๊กที่ติดอยู่ตัวกล่องฟิวส์อย่างเงี้ยนะครับ ก็แล้วก็ตูดของกล่องฟิวส์เนี่ยมันจะเป็นเขี้ยวล็อกอยู่นะครับ ฝั่งละสองเขี้ยวเลยนะครับ ก็คือบนซ้ายขวาเนี่ยก็คือมีตัวเขี้ยวล็อกอยู่ทั้งสองฝั่งสามฝั่งเลยนะครับ ก็ต้องปลดเขี้ยวล็อกด้วยนะครับเอ่อหรือถ้าสมมุติใครยังไม่ถนัดนะครับ ก็แนะนำให้ถอดแบตออกมาเลยนะครับ เพราะว่าจะได้มีเนื้อที่เอาไว้เอ่อคลายตัวเขี้ยวล็อกนะครับ
ของ ดี สิบเจ็ด นะครับตัวนี้ นี่นะฮะแต่ว่าผมผ่าเห็นไหมเป็นรอยผ่าปึ๊บ ผ่าตรงนี้ครับ แล้วก็เพื่อให้ใส่ตัว อี แอล ดี ได้นะครับ นี่นะฮะผมผ่าเอา จริงๆผมอยากจะถอดนะแต่มันถอด ถอดลำบากครับถอดยากก็นี่นะครับ ให้ดูคร่าวๆ
นี่นะครับพอรื้อเอ่อตัวกล่องฟิวส์มาแล้วนะครับ ข้างในมันก็จะมีเอ่อตัวเหล็กเนี่ยครับที่ที่ชี้อยู่เนี่ยนะครับ เอ่อถ้าใครเป็นเครื่องหัวฉีดนะครับ หรือว่าเป็นกล่องฟิวส์ของ อี เค หรือว่าตัวที่มี อี แอล ดี อยู่แล้วเนี่ย มันก็จะมีตัวดำๆมาให้ด้วยนะครับ แต่ว่าถ้าใครเป็นใช้คาบูนะครับ ก็จะเป็นแค่เหล็กเอ่อมีแค่เอ่อเป็นเหล็กตัวที่ชี้อย่างเดียวนะครับ เอ่อตัวนี้นะครับสามารถเอาตัว อี แอล ดี ของ ดี สิบเจ็ด นะครับมาร้อยใส่ได้นะครับ เพราะว่า อี แอล ดี ของเอ่อตัว ดี สิบเจ็ด เนี่ยมันก็จะมีรูคล้ายๆกันนะครับก็มาร้อยใส่ได้แล้วเราก็ตัดเอ่อตัวพลาสติกที่เป็นตูดของกล่องฟิวส์อีกทีนึงนะครับ เพื่อให้ใส่ได้แล้วเราก็ทำการ wiring สายเข้าไปนะครับ ก็ที่ผมทำเป็นแนวตั้งเพราะว่าตอนที่ผมรื้ออย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะครับ เพราะว่าเอ่อเรารื้อแล้วก็ตัดเจียอะไรจนเละเทะไปหมดเลยนะครับ ก็เลยไม่ได้ทำคลิปวิดีโอตอนนั้นให้ดูนะครับ จริงๆแล้วตัว อี แอล ดี มันก็จะเป็นปลั๊กสาม pin เนี่ยครับ ก็ทำการ wiring ครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดตัว wiring ให้ดูนะครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องมาดูก่อนนะครับว่าปลั๊กตัวเอ่อ ของ อี แอล ดี เป็นยังไงนะครับ ก็คือนี่นะครับให้เรียงตามปลั๊กอย่างนี้นะครับ ให้เอาปลั๊กนี้เข้าตัวแล้วก็เรียงจาก หนึ่ง สอง สาม อย่างนี้นะครับ อย่าไปจำสับสนนะครับ อ่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูตัว wiring นะครับ ตัว wiring มันจะ หนึ่ง สาม สอง เห็นไหมครับ มันจะไม่ได้เรียงตามตัวเลขนะครับ ก็คืออย่าจำสับสนนะครับ ให้ดูตามปลั๊กที่ผมเอารูปให้ตอนแรกนะครับ ก็ก็คือ pin ที่หนึ่งนะครับที่เอ่อไม่ใช่ pin สีดำนะครับ จะเป็นสีออกดำแดงๆนะครับ ก็คือเข้าตัวกุญแจ on นะครับ หรือไม่ก็ตัว อี เก้า ก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวที่สองนะครับ มันจะเป็นกาวนะครับ ย้ำนะครับว่า ตัวที่สองนะครับ มันจะเป็นกาวนะครับ ก็คือลงตัวถังไปนะครับ อ่าแล้วก็ตัวที่สามนะครับ ก็คือเข้าตัว อี สิบห้า ที่กล่อง อี ซี ยู นะครับปลั๊ก E นะครับ อ่า pin ที่ สิบห้า นะครับ ก็คือต้องไป wiring เข้าตัว สาม ตัวนี้นะครับ ก็ พอเรา wiring เสร็จนะครับ เราก็ประกอบกลับให้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ทำการเช็คนะครับ โดยใช้ โอ บี ดี ตัวเป็น โอ บี ดี ธรรมดาเนี่ยนะครับ ซื้อจากเว็บ Shopee Lazada อะไรเนี่ยครับ สองร้อย บาท แล้วก็มาเช็คโค้ดเอานะครับ นี่นะครับ ก็เช็คโค้ดแล้วไม่ขึ้นนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติใครที่ wiring นะครับ อยากจะทดสอบนะครับ ให้ทำการเปิดพัดลมสุดนะครับ หรือไม่ก็ลองเปิดไฟหน้าสุดดูนะครับ เปิดไฟหน้าเลย แล้วก็กดไฟสูงอย่างเงี้ยครับ ในกรณีที่เราจะดูรอบที่แท้จริงนะครับ เราควรจะให้ solenoid ตัวนี้ครับทำงานก่อนนะครับ ก็คือจะทำงานเป็นจังหวะนะครับ เป็นพันนะครับ แป๊ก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 นะครับ ก็คือเมื่อเครื่องร้อนเมื่อไหร่นะครับ ตัว solenoid ตัวนี้ก็จะบายพาสไอเบนซินนะฮะเข้ามามาเผาไหม้ที่ท่อร่วมไอดีนะครับ ก็ต้องให้ตัวนี้ทำงานก่อนนะครับ แล้วก็จะไปวัด ตัวรอบตัวอื่นนะครับ
ตัว solenoid ตัวนั้นทำงานแล้วนะครับ ค่อยมาดูนะครับว่ารอบจริงๆของรถเราอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็นี่นะครับ ก็ ขีดล่างเลยเนี่ยคือศูนย์เลยนะครับ ถ้าขีดตัวล่างเลยคือขีดเล็กๆ อันที่สองเนี่ยคือ อ่าห้าร้อยรอบนะครับ ตอนนี้เครื่องผมอยู่ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ ประมาณกึ่งกลางนะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่ทำอะไรเลยนะครับ มีเปิดวิทยุอย่างเดียวนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราถอนแบตไปนะครับ มันก็เลยเปิดอัตโนมัติครับ ก็ไม่ได้เซตอะไรก็เปิดไว้นะครับ นี่นะครับ แอร์ก็ยังไม่เปิดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟหน้าดูนะครับ แต่ว่าไฟหน้าผมเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่ามันเป็น แอล อี ดี นะครับ อาจจะไม่ได้กินไฟเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นี่เปิดไฟหน้านะครับ เห็นไหมฮะ รอบมันก็เพิ่มนิดหน่อยนะครับ อ่า แต่จะให้เห็นชัดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะไม่ได้เปิดแอร์นะครับ ตรงนี้ผม เอ ซี ผมไม่ได้เปิดนะครับ ผมจะเปิดแค่ตัวพัดลมอย่างเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวฟังเสียงเอาแล้วกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบนะครับ ก็ตัว อี แอล ดี นะครับ มันมีประโยชน์ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ ตอนนี้ผมเปิดไฟหน้าอยู่นะครับ แต่ไม่ได้เปิดไฟสูงนะครับ เปิดไฟหน้าเฉยๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเปิดพัดลมเบอร์สี่นะครับ อ่า เห็นไหมครับ ว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมฮะ มันชดเชยรอบเห็นไหมครับ อ่า เดี๋ยวผมปิดปิดแอร์นะครับ เออไม่ใช่ปิดแอร์ ปิดพัดลมนะครับ อ่า มันก็ค่อยๆลงมานะครับ ถ้าเกิดเรามีเอ่อโหลดทางไฟฟ้าเยอะเมื่อไหร่นะครับ ก็อย่างเช่นการเปิด เปิดแอร์เบอร์สี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับปึ๊บ เห็นไหมฮะ มันชดเชยรอบเห็นไหมครับ นี่แหละฮะ คือประโยชน์ของตัว อี แอล ดี นะครับ ก็มันจะไม่ใช่แค่ตัวพัดลมอย่างเดียวนะครับ ไฟในไฟระบบไฟฟ้าภายในรถทั้งหมดนะครับ มันก็จะทำการ detect detector ด้วยนะครับ ก็คือตรวจสอบด้วยนะครับ ว่ามีกระแสการใช้มากเท่าไหร่นะครับ มันก็จะชดเชยรอบนะครับ จะสั่งให้กล่องชดเชยรอบนะครับ โอเคครับ
ก็ถ้าเกิดมันทำงานนะครับ ก็มันจะชดเชยรอบให้นะครับ มันจะสั่งการไปให้ตัวกล่อง อี ซี ยู นะครับ ชดเชยรอบมานิดหน่อยนะครับ ขึ้นมานิดนึงนะครับ ก็นิดหน่อยก็จริงนะครับ แต่ว่าพอเราไปใช้งานจริงๆอ่ะ มันจะ smooth นะครับ มันจะแทบ ไม่มีรอยต่อของการทำงานเลยนะครับ มันจะดีกว่าไม่มีอยู่แล้วนะครับ ก็ อ่ายังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่เอ่อมาผู้ชมใหม่นะครับ วันนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ เอออย่าลืมนะครับผมเอ่อพอดีมีโปรเจกต์นะครับที่เอ่อได้ทำค้างเอาไว้นะครับ ตอนนี้ก็ทำการจำหน่ายแล้วนะครับ ก็เป็นตัวหูช้างนะครับ เออผมต้องบอกนะครับ มันเป็นแค่ตัวหูช้างเฉยๆนะครับลำโพงก็ต้องไปซื้อแยกกันเอาเองนะครับ เออที่ผมไม่ขายตัวลำโพงด้วย เพราะว่าเออผมอยากให้เพื่อนๆอาจจะไปซื้อลำโพงที่มีราคาที่ไม่ได้สูงมากนะครับ ที่มีขนาดใกล้เคียงกัน แล้วก็ราคาไม่แพงนะครับ หรือบางคนอาจจะชอบฟังเสียงที่มีคุณภาพมากกว่านี้นะครับ หรือว่าเอ่อชอบลำโพงยี่ห้อแบรนด์ดังๆก็ได้นะครับ ก็เอามาเทียบขนาดลองดูได้นะครับ ก็ของผมเป็นพลาสติกเอ่อเอ่อเพชรจีนะครับ แล้วก็ผสมคาร์บอนไฟเบอร์นะครับ ก็จะให้เอ่อโทนสีที่ออกดำๆนะครับมีเหมือนมีมุกๆนิดหน่อยนะครับ ก็สวยดีนะครับ ยังไงก็ฝากร้านเอ่อของผมด้วยนะครับใน Shopee นะครับ สวัสดีครับ